วันนี้นะคะดูเอ๊ะดูเว็บไซต์เขาเรียกว่าอะไรแอปใช่ไหมคะ
ครับ
สีเขียวนะคะคุณผู้ชมค่ะ
พี เอ็มสองจุดห้า นะ
ใช่ PM สองจุดห้า นะคะเป็นสีเขียวเลยแล้วก็อุณหภูมิอยู่ที่
ครับ
ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะคะในกรุงเทพมหานคร
อากาศดี อ่า
ที่อื่นเป็นยังไงกันบ้างแจ้งมาได้นะคะ
แต่ว่าทางใต้ก็มีพื้นที่สีเหลืองอยู่นะครับทางภาคใต้นะสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับ
อือหือ
ที่กรมอุตุนิยมวิทยาเขารายงานนะเดี๋ยวทีมงานขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะครับ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก นะฝั่งตะวันออกหรืออ่าวไทยฝนตกหนักและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะครับมีผล กระทบตั้งแต่วันนี้ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม อันนี้ก็เป็นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่งผลให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ตอนล่างมีกำลังแรงและมีฝนหนักบางแห่งดังนี้ บริเวณพื้นที่ที่ฝนตกหนักบางพื้นที่ได้แก่จังหวัดสงขลา พื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งได้แก่จังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาส เตือนให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณจังหวัดดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับคลื่นลมทะเลอ่าวไทยสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีความสูงถึงสามเมตร
อืม
ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งระมัดระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงด้วย
ค่ะ
อันนี้ก็คงต้องบอกไปยังนอกจากคนในพื้นที่นะ นอกจากคนในพื้นที่ที่กรมอุตุเขาเตือนนะครับก็คือตั้งแต่สุราษฎร์ลงไปคือนี่คือฝั่งอ่าวไทยทั้งหมดนะ ฝั่งอ่าวไทยทั้งหมดนี่ยกเว้นจังหวัดชุมพรอย่างเดียวนะนอกนั้นฝั่งอ่าวไทยทั้งหมดนี่ไล่ไปถึงนราธิวาสเลยตั้งแต่สุราษฎร์ถึงนราธิวาสนะครับ เตือนฝากเตือนไปยังคนที่จะไปเที่ยวปีใหม่และไปทะเล
อืม
แล้วก็บางทีอาจจะท่านอาจจะต้องนั่งเรือใช่ไหมอันนี้ต้องฝากด้วยนะครับ
ใช่ ข้ามเกาะทั้งหลายนะคะเกาะทางฝั่งอ่าวไทย
ใช่ใช่ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับผู้ให้บริการก็ต้องแน่ใจว่าปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวที่จะไปท่องเที่ยวข้ามเกาะกันไปนะครับ
ค่ะ